สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะไปกันที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.สานพลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จัดเทศกาล Green Your Food ถ่วงคืนพื้นที่สีเขียวบนโต๊ะอาหาร พัฒนานวัตกรรม Green Farm Green Chicken Green Distribution ค่ะ นางประภาสีบุญวิเศษ กรรมการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสส.ได้กล่าวว่าสสส.มีเป้าหมายเพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างเท่าเทียม สานพลังภาคีเครือข่ายดำเนินการพัฒนาองค์ความรู้ ฐานข้อมูล กระบวนการพัฒนาต้นแบบพื้นที่อาหารปลอดภัยมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่พบสารเคมีตกค้างในเลือดสูงเป็นอันดับหนึ่งของภาคเหนือจึงต้องเร่งดำเนินโครงการเพื่อสร้างความรอบรู้ด้านอาหาร ให้เกษตรกรผู้ปลูกพืชผลอินทรีย์ ร่วมมือกับร้านอาหาร ตลาด โรงแรม โรงเรียน พัฒนาแหล่งอาหารปลอดภัยในชุมชน ช่วยผู้บริโภคเลือกซื้ออาหารที่มีโภชนาการที่เหมาะสม นำไปสู่เป้าหมายการพึ่งพาตนเอง สร้างอาหารจากการปลูกผักที่ปลอดภัยด้วยตนเองได้ โดยแนวทางการสร้างเสริมสุขภาพจากเกษตรกรสู่ผู้บริโภค ช่วยผลักดันห่วงโซ่อาหารปลอดภัยในภาวะวิกฤต โดยผลักดันกระบวนการให้เข้าสู่ภารกิจของหน่วยงานจังหวัดเชียงใหม่ ใช้เป็นแนวทางสร้างกระบวนการทดสอบการตกค้างของสารเคมีในพืชผัก เป็นเครื่องมือสร้างพื้นที่อาหารที่ปลอดภัยให้กับชุมชนและผู้บริโภคที่จะนำไปสู่ความมั่นคงทางอาหาร ผลักดันให้เกิดนโยบายขับเคลื่อนสร้างความรอบรู้ด้านอาหารให้กับคนเชียงใหม่และพื้นที่ภาคเหนือได้อย่างแท้จริง นำไปสู่1ใน9พื้นที่ต้นแบบสร้างนวัตกรรมกลไกอาหารปลอดภัยของสสส.ส่งต่อไปสู่พื้นที่อื่นๆ ทางด้านรองศาสตราจารย์ ดร.วินิตาบุญโยดม รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้กล่าวว่าการจัดเทศกาล Green Your Food ครั้งนี้ เปิดพื้นที่ให้คนทำงานในด้านธุรกิจอาหารปลอดภัย ร่วมแบ่งปันความรู้ แนวคิดขับเคลื่อนการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับจานอาหารของผู้บริโภค พร้อมเปิดตัวนวัตกรรม Green Farm ระบบเชื่อมโยงกลุ่มเกษตรกรที่มีผักผ่านมาตรฐานการตรวจสอบ เพื่อให้ร้านอาหารมีแหล่งซื้อผักอินทรีย์ในราคาต้นทุน นอกจากทำให้เกษตรกรมีรายได้ที่มั่นคง ยังช่วยลดปัญหาผลผลิตล้นตลาด พร้อมพัฒนานวัตกรรม Green Kitchen Green Distribution ตราสัญลักษณ์เพื่อการันตีมาตรฐานสำหรับร้านอาหาร ศูนย์การค้าที่มีวัตถุดิบที่ปลอดภัยค่ะ